สวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับนิสสันจัดจ้าน by ตันนิสสันจัดจ้าน Channel นะครับสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกานะครับวันนี้เราจะพามาชม New Almera Minor Change สองพันยี่สิบสาม ครับ
I've been making mistakes, trying to cure a heartbreak, but it's all in vain. All up in my feelings, staring at the ceiling, trying to keep my heart on straight. If I could turn back time, would I say goodbye? Baby, would I
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดสำหรับรุ่นนี้นะครับคือกระจังด้านหน้านะครับคือรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นั้นกันชนด้านหน้าตรงนี้จะเปลี่ยนมาใหม่เป็นลุคใหม่ของ Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม นะครับด้วยกระจังหน้าออกแบบเป็น V-Motion เหมือนเดิมนะฮะแต่ให้ความกว้างและใหญ่ขึ้นทำให้รถดูหรูหราเพิ่มมากขึ้นและก็ตัว โลโก้นิสสันตัวนี้จะเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับที่เริ่มใช้ในต่างประเทศแล้วบ้านเรามาใช้ใน Nissan Almera รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับผมสำหรับภายใต้โลโก้ยังคงคอนเซปต์อยู่เหมือนเดิมเรื่องความปลอดภัยทางด้านหน้าของ Nissan Almera นะครับผมในนี้จะฝังเรดาร์ไว้นะครับเพื่อตรวจจับวัตถุด้านหน้าตรวจจับรถคันหน้านะครับเพื่อเตือนการชนด้านหน้าหรือช่วยเบรกฉุกเฉินกรณีที่ลูกค้าขับกระชั้นชิดคันหน้ามากเกินไปอันนี้คือความปลอดภัยของ Nissan Almera ที่เรายังให้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมด้านข้างนะครับล้อแม็กเรายังมาให้คอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับมาที่ สิบห้า นิ้วนะครับดิสเบรก เอ บี เอส มาให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ที่โลโก้ตรงล้อก็จะเป็นโลโก้นิสสันรุ่นใหม่แบบใหม่แล้วเพิ่มความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันที่ชมอยู่นี้จะเป็นรุ่น วี แอล รุ่นท็อปสุดของ Almera นะครับเป็นสีขาวหลังคาดำนะครับเป็นคอนเซปต์ของทางตัวท็อปของเราเลยนะครับหูกระจกด้านข้างนะฮะก็จะเป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยหลังคาด้านบนนี้จะ ทำสีดำมาเลยไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นพ่นดำมาเลยจากโรงงานอันนี้คือความสวยงามและความคลาสสิกของตัว Nissan Almera ของเรานะครับ สำหรับด้านท้ายของ Nissan Almera ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นทรงไฟท้ายแบบบุมแมลงนะครับพร้อม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแต่โลโก้ด้านหลังตัวนี้ได้เปลี่ยนมาใหม่เป็นโลโก้นิสสันแบบใหม่แล้วนะครับมาถึงภายในของ Almera รุ่นท็อปนะครับภายในก็จะเปลี่ยนสีตรงคอนโซลจะเป็นสีออกสีเทาๆฟ้าๆนะครับพร้อมแผงประตูด้านข้างนะฮะจะเป็นชุด Stylish Package นะครับเป็นไฟ Ambient Light มาให้นะครับตัวนี้คือเพิ่มความสวยงามสำหรับตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับพวงมาลัยนะครับจะเปลี่ยนตัวหนังหุ้มพวงมาลัยจะบุหนังแท้ นุ่มขึ้นนะครับ สำหรับเบาะของ Nissan Almera ที่เป็นเบาะหนังจากโรงงานของเราเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ สะท้อนความร้อนนะครับ เบาะตัวนี้จะใช้เทคโนโลยีเพิ่ม ไม่ให้เบาะหนังเราสะสมความร้อนมากจนเกินไป จะสะท้อนความร้อนออกจากตัวเบาะเพื่อจะให้เวลาจอดรถตากแดดคนขึ้นมานั่งบนรถเนี่ยจะทำให้ไม่ร้อนหลังมากจนเกินไปนะครับ อันนี้คือตัวเบาะหนังสะท้อนความร้อน Coe Modale ของนิสสันนะครับผม มาดู ต่อไปนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาในอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นคือจะได้ตัว wireless charge มานะครับ ปกติตัวนี้รุ่นเดิมจะเป็นแค่ที่เก็บของที่วางของทั่วไปนะครับสำหรับเราขึ้นรถแล้วสตาร์ทแล้วปิดประตูทุกบานแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น wireless charge นะครับนะครับ ถ้าประตู ปิดสนิททุกบานนะครับ ตัว wireless charge เนี่ยก็คือจะทำงาน ถ้าประตูบานใดบานหนึ่งไม่สนิทนะครับ ก็ตัว wireless charge ไม่ทำงานนะครับ นี่คือสัญลักษณ์กำลังชาร์จไฟแล้วนะครับ เราไม่ต้องยุ่งยากกับสายเสียบแล้ว อันนี้คือเพิ่มมาให้ใน Nissan Almera นะครับผม ด้านบนนะฮะกระจกมองหลังจะเป็นตัวกระจกที่ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้น คือจะเป็นตัวกระจกมองหลังแบบไร้ขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเพิ่มอีกจุดหนึ่งเพิ่มความโดดเด่นและพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ Nissan Almera รุ่น V และ วี แอล นะครับ กุญแจจะสามารถสตาร์ทรถและเปิดแอร์รอเราได้นะครับ และก็จะมีตัวแอปพลิเคชันเพิ่มมากขึ้นคือ Nissan Connect Service นะครับ เป็นการสตาร์ทรถจากทางไกลนะฮะควบคุมรถจากทางไกลไม่ว่าจะสตาร์ทรถ เปิดรถปิดรถนะครับ เรียกหารถเวลาเราจอดในห้างหาไม่เจอเปิดแตรเปิดไฟหน้าเพื่อจะให้รู้ตำแหน่งของรถยนต์ เช็ครถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน Nissan Connect Service นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูที่แอปพลิเคชันนี้นะครับผม ครับผมนี่คือแอปพลิเคชัน Nissan Connect Service นะครับ คือเป็นการควบคุมรถในระยะไกลนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ รถมีสัญญาณนะครับ โทรศัพท์ของคุณมีสัญญาณนะครับ ก็สามารถสั่งรถควบคุมรถได้นะครับ เช็คสถานะรถได้ เช็คดูต่างๆว่ารถอยู่ตรงไหนนะครับ รถเราเดินทางไปที่ไหน รถจอดอยู่ตรงไหน เราสามารถเช็คตรงนี้ได้หมดนะครับ สถานะตอนนี้คือรถจอดอยู่ ล็อกรถอยู่นะครับ เราจะมาสตาร์ทรถลองดูว่ามันจะสามารถสตาร์ทผ่านแอปตัวนี้เป็นการใช้ควบคุมระยะไกลได้หรือเปล่าอ่าเรามาที่กดสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ มันจะให้ใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะฮะรหัสความปลอดภัยนะครับ นะรอสักครู่นะครับ พอเครื่องยนต์ติดนะฮะจะติดให้อยู่ที่ สิบ นาทีนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ติดปั๊บนะฮะ เวลาก็จะถอยหลังนับถอยหลังจาก สิบ นาทีก็ลงมานะครับ จนถึงศูนย์แล้วเครื่องก็จะดับนะครับสำหรับรถติดแล้วนะฮะเราจะเดินขึ้นไปที่รถนะฮะ ตอนขึ้นรถเสร็จปั๊บเราต้องเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทรถ อีกรอบหนึ่งนะฮะรถถึงจะเข้าเกียร์ D แล้วเดินทางไปได้นะครับผมอันนี้คือตัวควบคุมระยะไกลนะครับถ้าเราอยากจะดับนะฮะยังไม่ถึง สิบ นาที ถ้าถึงสิบนาทีเนี่ยระบบจะดับเครื่องยนต์เอง แต่ถ้าเราอยากจะกดดับเรากดตรงนี้ได้เลยฮะ รอสักครู่หนึ่งฮะให้ใส่รหัสสัญญาณนะ เดี๋ยวเครื่องยนต์ก็จะดับ ให้เองอัตโนมัติ อันนี้คือเทคโนโลยีที่เราให้ฟรี สาม ปีนะครับ ฟรี สาม ปีนะครับ นี่ ดับไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือสเปคของ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ที่เพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับรุ่นท็อป หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าในรถ B segment รถ Eco Car ที่ให้ระบบมาครบขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆ ระบบอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ผ่าน Nissan Connect Service ได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทั่วโลกที่ไหนก็ได้ จอดรถอยู่ที่บ้านนะครับ กลัวรถแบตหมดเพราะเราไปเที่ยวหลายวันเป็นอาทิตย์ สอง อาทิตย์นะครับ กลัวแบตเตอรี่กลับมารถแบตหมด เราสามารถกดสั่งสตาร์ทรถ สิบ นาทีได้เลย เดี๋ยวพอถึง สิบ นาทีรถจะดับเองนะครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ นั้นมีให้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lane departure ตรวจจับการออกนอกเลนของนิสสันมีให้ครบอยู่แล้วนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นั้นมีให้มาตั้งแต่รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เราไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ออกตัวหลังติดเบาะเร่งแซงทันใจ ประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สนใจทดลองขับมาหาผมได้เลยครับ ตันนิสสัน นิสสันจัดจ้าน นิสสันลำลูกกา ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ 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 วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
Please forgive my bipolar heart, baby. No medication can save me, save me. So back and forth lately.